โอเค แล้วเราก็ใส่ emote มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ในช่องหนึ่งนะครับ โอ้โห เรือเบลเลอร์เลย เรามาลองใช้กันเลยดีกว่าฮะ โคตรใหญ่เลยทุกคนนะครับ โห Angry Bobo ด้วยครับ มาดูกันดีกว่าครับว่า emote นี้เนี่ยจะมาสู้ Angry Bobo ได้หรือเปล่านะ ต้องมาลุ้นกันฮะ ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง โอเคครับผมทุกๆคนฮะ วันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีเอาเรือผีสิงอย่างรวดเร็วนะครับผม ถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วย และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะครับผม งั้นเราไปดูวิธีการกันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคครับผมมาอยู่ที่หน้าแรกของฮาโลวีนกันครับทุกคนครับ จะเห็นว่าเนี่ยพี่จะปลดล็อกอ่าแค่ของถูกๆนะครับผมประมาณสี่ชิ้น เพราะว่าการที่เราซื้อของหน้าละสี่ชิ้นเนี่ยมันจะปลดของใน tier ถัดๆไปนะทุกคน วิธีประหยัดที่สุดเนี่ยคือเราก็ซื้อของที่ถูกที่สุดนี่แหละ มียี่สิบมีสามสิบอะไรประมาณนี้เราซื้อแค่ของถูกๆในแต่ละ tier แค่นั้นเองนะครับผมแล้วเราก็ซื้อมาแบบนี้ปลดเรื่อยๆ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 นะครับผมจนสุดท้ายนั้นคือเราก็สามารถเก็บถึงสี่ร้อย candy แล้วเราก็ซื้อเจ้าสิ่งนี้ได้เลยนะครับผมเรือผีสิงฮะทุกคนเออประมาณนี้ครับผมทุกคนฮะนะที่พี่บอกไปนะหวังว่าจะเข้าใจนะฮะทุกคนนะครับหรือซื้อตามพี่ก็ได้นะครับรับรองว่าประหยัด candy ด้วยนะครับผมทุกคนฮะโอเคนะครับเราจะใช้ท่า emote นี้ไปเล่นในเซิร์ฟทั่วไปกันครับมันจะเป็นยังไงไปไปดูกันเลยโอเคครับผมเรามาอยู่กับเซิร์ฟทั่วไปแล้วนะฮะโอเคแล้วเราก็ใส่ emote มาแล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ในช่องหนึ่งนะครับโอ้โหเรือเบลเลอร์เลย เรามาลองใช้กันเลยดีกว่าฮะ โคตรใหญ่เลยทุกคนนะครับต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็น emote ที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วฮะเท่าที่ Evade มันจะทำมานะฮะทุกคน <laughs> มันใหญ่เตอะตามาก เอามาขี่แบบนี้ได้เลยนะ โห Angry Bobo ด้วยครับ มาดูกันดีกว่าครับว่า emote นี้เนี่ยจะมาสู้ Angry Bobo ได้หรือเปล่านะต้องมาลุ้นกันฮะ เหินหน่อยเหินหน่อยเร่งรอบเร่งความเร็ว ปั๊บเว้ย Angry Bobo มาแล้วนะครับ Angry Bobo มาแล้ว โอ้โหทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า <laughs> ทันหรือเปล่าครับทันหรือเปล่า บอกเลยว่า Angry Bobo ก็เอาไม่อยู่ครับเจอท่า emote นี้นะฮะทุกคนความเร็วเนี่ยก็ประมาณสี่สิบนะครับผมสี่สิบกว่าเลยนะฮะเนี่ยพออยู่ในความเร็วที่แบบว่าเร็วมากๆเนี่ยมันได้สูงสุดถึงประมาณห้าสิบห้าเลยนะ ได้สูงสุดเลยนะครับผมอย่างต่ำเนี่ยประมาณสี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้านะฮะความเร็ว นะครับเฮ้ยก็ถือว่าดีนะครับผมทุกคน นี่เลยแล้วเราก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ Angry Bobo อุ้ยติดเสาติดเสาแย่แล้ว โอ้โห ถึงใหญ่แค่ไหนก็ติดเสานะทุกคน <laughs> โอเคครับผมนะในการรีวิวครั้งนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์และสาระกับน้องๆได้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ๆด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องแอปแดงด้วยนะครับถ้าใครอยากอุดหนุนเสื้อพี่นะครับลิงก์ก็อยู่หน้าช่องได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปจิ้มไปตำกันได้นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะคอยติดตามเลย